จะถือว่าตามประวัติศาสตร์บอกว่าคนไทยตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่ประเทศจีนอันนี้ก็ไม่จริง ตามสัญลักษณ์แห่งนิมิต ท่านบอกว่าสมัยนั้นคนไทยอยู่เรี่ยราดกันไปหมด พื้นฐานถิ่นเดิมจริงๆคนไทยอยู่ชายทะเลฝั่งแหลมทอง แล้วก็เรี่ยราดกันไปหากินกันเรื่อยไปในที่สุดก็ไปตั้งถิ่นฐานใหม่เป็นการขยายเขต อยู่แถวประเทศจีน คือไปจากเขตเดิม แต่ก็ไม่ได้ไปหมด เป็นแต่เพียงไปหากินกันเท่านั้นเวลานั้นยังไม่รวมกลุ่มยังไม่รวมก้อนจัดเป็นเมือง เป็นแต่เพียงว่าเป็นบุคคลบางเผ่าบางพวกถือสัญชาติถือพรรคถือพวก มีสัญชาติเดียวกันพูดเหมือนกันมีวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน ถ้าจะกล่าวกันไปทีก็เรียกว่าเป็นคนตระกูลเดียวกันนั่นเอง ขยายเขตขึ้นไปถึงประเทศจีน เมื่อทางโน้นเกิดการหากินไม่ดีมีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุขก็ขยับขยายลงมา แต่ว่าเวลาเป็นเป็นร้อยร้อยปีนี่คนเก่าที่ไปก็ตายหมด ทีหลังก็เลยปรากฏคิดกันว่าคนไทยอยู่ในเขตของประเทศจีนมาก่อน แต่ว่าคนไทยท่านกล่าวว่าที่เรียกว่าไทยมง เป็นไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนมาก แต่เรื่องนี้จะเก็บไว้พูดทีหลัง